ก็สบายเนาะสุขูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับเฮาอีกเช่นเคยนะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปหาเก็บ ผักป่านะหรือว่า มาเก็บยอดขิงแค้นเนาะตามป่านี่เนาะว่าไปหาเบิ่งว่ามันสิได้บ่นะ ไป ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้เราก็ได้มา ฮอดป่าแล้วนะทุกคน ก็คือน้ำตกเนาะนี่คือน้ำบ่อนะน้ำบ่อย้อยไหลตลอดเลย นี่ นี่ อันนี้เป็น ลักษณะแบบทำเม่นทำหอนนะทุกคนมันจะเป็นแบบเก้งเก้งแล้วก็เฮาไปเนอร์พูนะ เฮาไปเนอร์นี่มันเป็นแบบกว้างๆเลย ทางบิ้งทางไปเลยนะเนาะเฮาไปอยู่เดี๋ยวนี้ เม่นทั้งเม่นทั้งหอนแล้วก็บิ้งบ่ เฮาอาศัยอยู่ในถ้ำนี่นะ อืม ไม้ใหญ่ก็หลายอยู่ป่านี่กันเนาะ อืมทุกคน ตอนนี้ทางไปกันนะ ยากสมควรเนาะคือฝนสิตกเนาะ นี่ เฮาก็มาเก็บผู้เดียวนะแบบดงนี่ก็คือไหเฮานะ ป้าไปได้บ่เนาะมีแต่น้ำ เฮาก็ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งนำ ทางไปนี่ลำบากเสมเลยนะ นี่ทุกคน นี่มันทำเลิกนะนี่ทำเมนทำหอนนู่นนะห้อยมันก็มีนะแบบจะเป็นแบบ ทำบิงทำเมนเนาะเข้าไปข้างในมันจะกว้างๆเนาะ โอ้ทุกคนห่างเนี่ยนะ เจ้าว่าเล่นก็มีเนาะทุกคนนี่ อยู่ข้างในนี่นะ พอมันเป็นกว้างๆเลยนี่ อ่าตัวเนาะห้อยห้อยห่างเล่นนี่ทุกคน ห้อยเล่นเลยตัวนี้ แก้ห่างนะ อ่าตัวเนาะ นี่ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วนะ นี่ก็คือที่เราโตที่เรามาหาเก็บนะนี่ เห็นแล้วนี่นี่เป็นยอดอันนี้นะทุกคน นี่ยอดสูงๆอันนี้แหละนี่ตัวนี้แหละ เป็นยอดขิงแข้งเนาะเฮาก็สิได้หักเอานะ หักเอาเมื่อกินกับแจ่วแล้วบ่ ปิ้งก็แซ่บเนาะ แล้วก็ ที่เฮาสิ แกงใส่หั่นใส่นี่เนาะเพราะหลายจะได้นี่ ทางนี้ก็มีเนี่ย นี่ นี่นะทุกคน ข้างหลุมนี้มันก็จะเป็นถ้ำนะ เป็นเอิมหินเนาะเฮาก็สิได้ หักเอายอดขิงแข้งนะนี่ นี่ นี่เนาะ หักหักเอาแบบนี้เลยเนาะมาซ้อมอยู่เถงเนาะ เฮาก็ บ่ได้เอาเชื่อมาได้แล้วเฮาก็สิเอาบ่หลายเนาะ เฮาสิเอามือนี่นะเอามือปิ้งเนาะแบบ ผู้เลิกเคยกินก็กินได้เนาะแบบจ้ามแบบมันเป็นหาไหมนะเฮา เฮาเจ็บหูนะเฮาก็เลยมาเอาอันนี้มากินนะมันแก้เจ็บหูนะทุกคน กินบ่หลายเนาะกินพอเป็นหาไหมนะเฮาก็บ่ได้ไปอัดคลิปทางใดนะมื้อนี้นะ ก็เลยมา อาเทิร์นสรรพคุณของมันนะ ดีเจ็บหูนะผู้เลิกกินแล้วเอาไป ปิ้งพอตะล่นไฟนะกินได้นะนี่ นี่ขั้นผู้เลิกเจ็บหูนี่ เอา สมุนไพรนะ เอาสมุนไพรตัวนี้ไปกินลองเบิ่งได้เด้อ คน นี่ นี่ มันเสร็จแก่นี่มันเป็น หอมๆนี่ คนตอนนี้เราก็ได้มาหลายยอดแล้วเนาะ เฮาสิเอาไปปิ้งกินเนาะมันสิดีเจ็บโหบ่นะ นี่ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ้อเจ็บถ้าเจ็บโหหรือว่าเป็น แบบ วินหูนี่เอาอันนี้ไปปิ้งกินลองเบิ่ง เห็นต้มก็ต้มได้เนาะแต่ ตัวเลยได้กินไว้เลยเอ็ดไปก่อนนะนี่ตัวนี้มัน สิดีไว้นะกินนะ หอมหอมแบบกับ เสื้อแกงหั่นแกงนี่ก็ได้เนาะนี่ เฮาสิไปเอาอีกสักสองสามยอดแล้วก็มือเลยเนาะ ไปไปเบิ่งนำกัน สองยอดนี้โอ้งามเลยเนาะตัวนี้มันจะเป็น ขั้นโบแมนอยู่ธรรมชาติเนาะมันสิบ่เกิดเนาะอันนี้นี่ มันหายากแต่ได้สมุนไพรชนิดนี้ก็ เฮาสิห้ามไปหักเอาเลยนี่ ห้ามไปอยู่บนนั้นเนาะ มีแต่น้ำเนาะป่านี่ก็รกพอสมควรนี่ อืมตัว นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ยื้อมานะทุกคนนี่ นี่ทุกคน เฮาก็หักเอานี่ เอาบ่หลายเนาะเอาประมาณนี้ พอเอาตกเนาะทุกคน ตกยอดหนึ่งเลยนี่ อ่าตกอยู่ฟูเฮาสิลงเก็บเอาเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้เอามาจากป่าแล้วนะนี่เฮาก็ได้มาประมาณนี้เต็มกำ เฮาก็สิเอาไป เอ็ดแบบเป็นยานะเป็นยาคือกินแบบมันเป็นแต่แซ่บบ่ในเลยนะ กินแบบเป็นสมุนไพร เฮาก็ไปเบิ่งแล้วกัน วิธีเอ็ดยานะว่าสิเอ็ดในใด เฮาก็ เอาเปิ้เอาใบมันออกนี่ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยผม เฮ้ยผม เอายอดนั่นนะมอนะ แล้วเขาจะได้ถึง
เอาใบมันออกประมาณนี้เฮาก็สิพอแล้วจิตนี้เนาะ นี่ทุกคน ซ้ำนี้ก็ได้แล้วเอาไปล้างน้ำมัน ก็สิได้ ทุกคนจ้ามแล้วก็ไปค้างไฟนะเพื่อที่ให้มัน ขมเพื่อมันรสชาติแบบมันขมๆจริงน้อยแล้วก็ สิได้กินนะ นี่ นี่นะทุกคนนี่ สูตรนี้คือสูตรโบราณโบราณเนาะ นี่ นี่ แล้วนี่ข้างไฟมันนี่ คนเฮาสิขางแบบนี้เลยนะ นี่ก็ นี่คืออีลา อีกน้อยเป็นเฮ็ดดินเนี่ยนะ เอ็ดขายเบอร์ไม้เบอร์โต๊ะนี่เลย อืม
อุ้ยบายนี่
มันเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ มันก็ถือว่าใช้ได้ กินได้และส่ำนี้นะ พอมันมั่งแบบเป็นห้าไม้เป็นห้าไม้แล้วส่ำนี้ เราก็สิมาลองชิมมาเบิ่งนะ ทุกคน เป็นหน้าตาแบบนี้นะ เราก็สิลองชิมมาเบิ่งนี่อืมนี่ทุกคน กินน้ำกินแบบขมๆเลยมันก็สิขมนะอืมกินน้ำห้ามล้างมันอีกน้ำกินกินน้ำเฮาส่ำนี้ก็เป็นยาได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอจบส่ำนี้เนาะเป็นสมุนไพรแบบพื้นบ้านเนาะ